โอเคครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะฮะ วันนี้เราอยู่กับเกม Mobile Legends นะฮะ เป็นเกมอ่า โมบ้า เนาะ ก็คือบางคนอาจจะคิดว่าแบบ อาร์ โอ วี เป็นที่หนึ่งแล้วนะฮะ ซึ่งยังมีเกมนี้อยู่นะฮะ <laughs> ซึ่งผมก็เล่นมาหลายปีแล้วเนาะ แล้วผมก็เลิกไต่แรงไปสักพักหนึ่ง ตอนนี้กลับมาเล่นนะฮะ เราจะมาเทสฝีมือดูว่าเรายังอ่อนแออยู่หรือเปล่า โอเคครับ
เอ้ย
วันนี้เราจะไปลงแรงกันนะฮะ พาน้องไปด้วยคนหนึ่ง ชื่อน้องตูดนะฮะ ฮัลโหล
ไอ้ใครดอก
เดี๋ยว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  ไม่นะ เดี๋ยวเขาจะรู้กันหมดว่าแกเป็นนะ แกคงไม่ได้เป็นจริงๆใช่ไหม โอเค วันนี้น้องผมตั้งความหวังว่าเขาจะขึ้น epic นะฮะ ไม่รู้เขาจะความฝันเขาจะเป็นจริงหรือเปล่า แต่ตัวผมนั้นคงอีกยาวไกล หกวันผมคงขึ้น epic ไม่ได้ฮะ โอเคครับ ลุยกันเลยดีกว่า พูดมาก <laughs> ลุยเลย ลุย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 เอาว่ะ มีตัวยืนละ แครี่ เดี๋ยวเล่นเอง แต่ต้อง แต่ต้องมีคนไปด้วยนะ นักสู้มาเลย เอ้ย นักฆ่ามาเลย ไว้ใจ
นักฆ่าตัวไหน
แล้วแต่แกอยากเล่นตัวไหนก็เอามาเถอะ ต้องมีนักสู้ ก็นักสู้นี่ไง มีแล้วเนี่ย เดี๋ยวเล่นเซเบอร์ชินนะเว้ย
อ่า หรือเอาเปลี่ยนตัวดีวะ
แล้วแต่แกไง
ตัวนี้แหละ
จัดไปเลย เลดลี เลดลี ช่างสวยงาม ผมเธอสั่งปลิวสวาเฮ ทำไมรู้สึกว่าภาพมันดูแปลกๆ <laughs> นี่เล่นใน emulator นะเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยกูบอกเลย เรียบร้อย ดาวเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ <laughs> เรียบร้อย เฮ้ย อย่าไปหยอง ให้ยิงกับไลลาน่าจะแพ้ว่ะ ไลลามันยิงไวกว่า จริงๆนะ ถ้าหนึ่งหนึ่งกันอะถ้าของเท่ากันแล้วหนึ่งหนึ่งกันอะ ไลลา น่าจะแพ้ไลลาว่ะ ซึ่งฮาเล่ฝั่งนู้นมันแบบ แน่นอนอ่ะมันต้องเล่นประมาณนักฆ่าแน่นอนนะฮาเล่เล่นบิงมา ulti แล้วก็เผาหัวนิดหน่อยแล้วก็หนี ส่วนใหญ่คนเล่นฮาเล่จะเล่นกันอย่างนั้นไง
ถูกแล้ว ตานี้ก็คือผมต้องแบกอีกแล้วสินะนะครับ
คือ ใช่แล้วนักฆ่าต้องแบกครับ <laughs> ก็เดี๋ยวจะพยายามไม่ตายแล้วกันนะ ขออย่างเดียวต้นเกมอย่าเจอฮาเล่ป่ะนั่นฮาเล่กับซังเอ๋อถ้าโดนกดตั้งแต่ต้นเกมกูไม่โตแน่นอนกูไปเงินนะเว้ย
เออเออมามาช่วยตีสักเม็ดสองเม็ดนะ
แน่นอนอยู่แล้ว มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
วิที่ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ก็ใช้ skill เลย
ครึ่งหลอดได้ปะ
ได้ครับ หรือไม่ ไปเลยไปเลยไปเลยพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหมด
โอเค
คลิปล่างตัวหนึ่งนั่นเอาเอาไปได้เลยนะ ไม่ใช้
โดนอ่าน่าจะดักอยู่ตรงป่าละเมาะ เมื่อกี้เห็นอยู่เดินเข้าป่าละเมาะไป เฮ้ยไปบู๊อะไรกันตรงนั้น นาน่าหาเรื่องอีกแล้ว
สายป่วนอยู่แล้ว
เฮ้ยพี่แกมีมาเจาะบนมีแวบมาเจาะบนแป๊บหนึ่ง เขาก็เอาเรื่องเนี่ยอันไหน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  โอ้เอาเรื่องนี่หว่าเพื่อน เอาเรื่องนี่หว่าเพื่อน หลอดหลังหน่อยได้ไหมจะแตกแล้วเอ้ยไม่ใช่จะแตกดิประมาณครึ่งหลอด
ไม่ได้ครับ เวลยังไม่สี่ใจเย็น
มันเลาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดมันนิดนิดเดียวจริงๆนิดเดียวจริงๆโอ้โหเสียดายอ่ะ คือแบบน้อยมากน้อยถึงน้อยที่สุด
มาช่วยบนอยู่ตะกี้
พอพอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเรายังได้
ฮาร์เลย์ดิวิสัน
ตอนนี้กลัวมันแบบเข้ามา กระชั้นหน้าผากมากเพราะว่านี่โดนคอมโบเดียวน่าจะจอดเลย จอดไม่ต้องแจว เล่นขอบขอบไว้ดีกว่า ว่าละมาจริงด้วย อย่ามาเล่นไอจิตวิทยากับผมนะครับผมไม่เล่นด้วยนะฮะ แหมเขาเล่นเป็นเว้ยเล่นมาทิตอย่างเซียนเลยวะคอมโบมาทิต
อืม สดนักเหรอครับ พี่สดเหรอครับ พี่สดเหรอครับ
สร้างเออ เวลสี่แล้วแน่เลยแก
สโลว์ได้ครับ
สวย
เก็บ
เก็บไปเก็บไปเดี๋ยวจะยื้อนักสู้ไว้จะป่วนนักสู้ไว้
อีกตัวได้ครับ
นักสู้รอวิวสี่รอใช้อันติเข้ามาฟันแน่ โอเคโดนจวงไปมีการฮิวอัดหน้า
อุ้ย ถ้าตันได้เมื่อกี้นะคือหันกลับ ไป
Neither the hungry wolf
ยก
nor the sacrificial lamb.
แล้วก็ตายเลย นั่นน่ะ
<laughs> มีการตกใจนิดหน่อย
Hey, you down.
ระวังนะระวังนะหายนะหายนะมาที่หายนะ
ผมต้องไปกันบน ใช่ไหมเนี่ย
You won't even know I
โอเคฮาร์รี่มาละนี่กะมาปวดแล้วเนี่ย กะมาเผาหัวกูแล้วให้มาทิตเอาอันติเข้าสวม ใช่จริงด้วย
อย่าดี อย่านิสัยไม่ดีอย่างนี้นะ
มาหน่อยไว้มาหน่อย
มันขึ้นรถไม่ได้
เชื่อเอ้ย เสียดายอะ
Remember to tell my little brother it's dinner time.
เฮ้ยมาที่เจาะ สร้างเอ๋อซาปิกโอ้ ต้องรอไว้อะ สวย
เรียบร้อยจ้า โอ้โหขว้างไปโดน
Walk you down.
เอาดิ
I'm neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb. Enemy in range, and you are too. You won't even know.
ระวังนะระวังนะฮาเล่ฮาเล่ไล่นะ
อ่ะฮะ
เข้าไปล่างเลยไม่ไม่ต้องไม่ต้องส่วนกลางละ เดี๋ยวไม่ได้ฟาร์ม
One you
กลางระวังนะสองตัว ดันบนนะไม่ได้ไป
เหลือพันหนึ่ง
Enemy in range, and you are too.
มาทิตต้องถอยแล้วแหละ ป้อมนี้ต้องได้วะ ป้อมนี้ต้องได้ป้อมนี้ต้องได้ สวย ไม่ได้ไม่ได้แก๊งนะไม่ได้แก๊งกำลังไปกำลังไปเติมกำลังไปเติม เฮ้ยสองตัวเหรอ มีซางว่ะ เชี่ยเอ้ย จอห์นสันวิ่งมากัน damage ให้
Sacrificial lamb.
สองป้อมแล้วนะยังไม่มาอีกเหรอ
ยัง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 ไม่ไป เรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลย
มาแล้วมาแล้ว
Tell my little brother.
มาแล้วมาแล้ว
Dinner time.
โอเค นึกว่ายังยังไม่ยอมกลับ ยังดื้อไงยังดื้อ
<laughs> มันรู้อ่ะมันรู้อ่ะ ช่วยด้วยมาหน่อย
สร้างกำลังไปเติม
ช่วยด้วยมาเร็วมาเร็ว
ยิงซ้ำได้ถ้าไม่ตาย อยู่ป่าอยู่ป่าบน
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
Brother.
เอาป้อมกลางเลย
โอเคไม่เข้า โอเค ฝั่งนู้นน่ะ ป้อม ป้อม ป้อมล่างแล้วน่าจะเสร็จมันนะ
I'm here too.
ไม่เป็นไร คุมแล้วมาช่วยหน่อย
กำลังไป ด้านล่างอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องปล่อยเลย
เฮ้ย
Even know.
อาจโดนเจาะสองป้อมได้นะเว้ย
อืม ไปไหนล่ะอีหนู
ต่อได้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 
อ้าวไม่กลับบ้าน เจอคนเซล
ข้างหลัง ข้างหลัง โอเคไม่เข้ามา
เอามาสิเอาดิ
ไม่เข้ามา มันเห็นอยู่ ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้โห มาทิศอ้อมไป
อือหือดันทิ้งแหม
เจ็บอยู่เจ็บอยู่ เจ็บอยู่ น่าจะรู้สึกบ้างแหละจริงๆ
อย่าให้มีแอนตีนะมาทีจ๋า
Dead before they knew me.
สั่งเอ๋อระวัง เดี๋ยวมันอันติ แหม คิดจะปิดหลังว่ะ
แอนตีแล้ว
แตก
You won't even
ถ้าให้ยิงอีกสักพักแตก
ถอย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 
สั่งเอ๋อจะอันติ
ถอยเลยถอยเลย
แตก
Nice.
ขนาดเฉียดๆนะหายไปเป็นกึบ ขอไปเก็บด้านล่างคืนนะ
อืม
I'm neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
ขอเก็บด้านล่างคืนก่อน
Shoot. Come a little closer.
เสียวจอนสันฝั่งนู้นเอารถมาชนจังเลยอะ มันน่าจะรู้แล้วแหละว่า นี่เริ่มโตแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เก็บไปสามตัว
Enemy in range.
นี่ถอยออกเลนนะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะโดนจอนสันขับมา แหมนต้อม ฉัน
มาทิศได้ไหม
ถ้าตอดอะพอรู้สึก
มาทิศนะ
You won't even know.
เจ็บ หายไปสองหลอดครึ่ง สไลด์ได้ปะ สุดยอด ระวังนะ ระวังนะ จอนสันนะ ขอเอา เอาคลิปขึ้นมาก่อนนะ
You down.
โอเคนะ ต้องให้แท้งยืนหน้าวะ โอเค
ไม่ได้ออกดับ
โอเค มันไม่ออกมา เสร็จ ป้อมนี้เสร็จ ไปเลย ไปเลย ไปชนเลย
You won't even know.
แตก กำลังตามนะ ปิดบนดีไหมเนี่ย ปิดบนทันปะเนี่ย
I'm neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
ตีสดงดเชื่อจ้า
แตกแตกสวยสวย โอ้ย เกมไว ไปเลย ดันคลิป สวย
You won't even know I've missed.
กดไลน์
ล่อเลยซังเออ
สวย ไม่ได้งอกอะบอกเลย
ไปแล้วบึ้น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 
เอาว่ามีคนมีคนขับมาชนแล้วก็แตกครับ โอ้โห แตก
ก็บนได้
ได้ โอเค เดี๋ยวไปเอาบนนะ
Dead putting you.
สไลด์เก่งจังเลย ไปเอาบนดีกว่า
สองเม็ดสองเม็ดหนึ่งสองกลับแล้ว <laughs> ตัวใครตัวมันนะ
วิ่งแล้ว
แฮร์รี่ออกป่ะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ รู้สึกเล่นแปลกๆเหมือนกันนะ
อ่าอยู่นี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 ่ไปไหน <laughs>
กลัวไม่ตาย อันติซ้ำหน่อย เฮ้ย ข้างหลังว่ะ โอ๊ย ไปยิง
มานาตีอยู่มานาตีอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเขาเจ็บ เจ็บนะ เจ็บนะตัว มาดิ ตามทันก็วิ่งมา
Enemy in range, and you are too. I'm neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
โอ้คลิป พลาดไปตัวหนึ่งเดียว ดันกลับก่อน สวย
Enemy in range, and you are too.
ขอลองงัดดูหน่อยนะ
หิว
โอเค ได้ สรุปของมันของของมันไม่เยอะ
หิว
ของมันไม่เยอะเลยงัดได้
หิว
You won't even know.
ผมหิว <laughs>
เอาเลยน้องพี่ หิวยังไงก็จัดไปอย่างนั้น
อ้า
<laughs> หลอดหลอด เอาไหมตกใจหน่อย เอาตกใจหน่อยไหมจอนจอนคิดว่ายิงไม่เข้าเหรอจอน คิดว่ายิงไม่เข้าเหรอ คิดว่ายิงไม่เข้าเหรอ มาดิ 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 มาเลย มาเลย มามามา อีกหน่อยดิ อีกหน่อยดิ แตบเขาให้
เดี๋ยว
มาดิ รีเลือดเหรอ รีเลือดเหรอ
เอาหลุด
Remember to tell my little brother.
อุ้ยจะเอ็นก็เอ็นไม่ได้ อะไรวะเนี่ย
หลุด
หลุดเหรอ
หลุด
ไม่นะ รีบเข้าเลย
You won't even know I missed.
<laughs>
สวย อ๋ออ๋อเอ้ย อันติไม่โดนครับ
เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะมันเล็งแล้วมันเล็งแล้ว
You down.
ต่อให้สองลุมหนึ่งต่อให้สองลุมหนึ่งเฮ้ย อย่านะอย่าอันติใส่กูนะ
Or the sacrificial lamb.
ไม่ตายจริงๆนะเนี่ยจอห์นสันเนี่ยอึดเกินคน อึดเกินมนุษย์มนา โอเค
เป็นแบบ
สวย สุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอดมาเปล่าเกล
เป็นไงล่ะท้อตอนแรกใครบอกให้ท้อใครบอกให้ท้อ
ใครใครบอกว่าใครบอกท้อว่าไม่นะไม่ท้อไม่ท้อใครท้ออ่ะ เอาอ่ะ ดีนะ carry โต <laughs> ดีนะไอตัวที่มากดมากดเลนเป็นมาทิตนะ ไม่งั้นจะมีร้องจริงๆถ้าเจอพวกไอ้นี่ตั้งแต่แรกอ่ะ เอาว่า carry ไม่ได้ เอ็ม วี พี อ่ะ เอ็ม วี พี ใครอ่ะโอ้นักฆ่าอีกแล้วครับ โอ้ assist สิบสองว่ะเอาเรื่องนะเนี่ย ร้ายจริงๆ โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะเราเอาแบบเพียงขำๆไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้มาเจอกันอ่า อี พี หน้าครับสำหรับ Mobile Legends นะครับโอเคครับ